ครับวันนี้เรามาสาธิตวิธีการ calibrate imu ของ DJI Spark กันครับ เริ่มต้นเลยก็คือเปิดเครื่องบิน DJI Spark ก่อน หลังจากนั้นต่อ Wi-Fi ของแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์เข้ากับตัว Spark ครับขั้นแรกก็ให้เข้ามาที่ตัวแอปก่อนครับ กดที่หน้าจอด้านมุมบนขวาที่เป็นจุด สาม อัน หลังจากกดที่จุด สาม อันด้านบนขวาแล้วจะมีหน้าจออันใหม่โผล่ขึ้นมา ให้กดที่รูปเครื่องบินด้านบนครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่เมนูที่ชื่อเซนเซอร์ที่อยู่ด้านล่าง หลังจากกดเข้าเซนเซอร์ไปแล้ว สังเกตว่าจะมี IMU กับ Compass ครับ ให้เลือกคำว่า IMU แล้วกด Calibrate imu แล้วก็กด Start หลังจากที่กด Start แล้ว หน้าจอจะบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง ตอนนี้ก็คือให้เอาตัว Spark ครับตั้งให้ตรงก่อน หลังจากที่ Spark ตั้งตรงแล้วก็มันจะเป็นให้เป็น step ที่สองครับ โดยการเอา Spark ตั้งตามรูปคือตั้งเอียงครับ ให้คำว่า DJI อยู่ด้านซ้าย ถ้าเวลา calibrate สำเร็จแล้ว ไฟด้านหลัง Spark จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ ให้ทำตามขั้นตอนต่อไป ก็คือกลับด้าน Spark อีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็คือขั้นตอนที่สาม ไฟด้านหลังกระพริบสีเขียวแปลว่าให้ไปขั้นตอนต่อไป แล้วก็ขั้นตอนที่สี่คว่ำเครื่องบินคว่ำหน้าลงครับ คือหันกล้องลงทิ่มลงกับพื้น ไฟสีเขียวเสร็จแล้วไปที่ step ห้า เอาด้านแบตเตอรี่พลิกลงครับ แล้วก็ step สุดท้ายก็หงายท้อง Spark หลังจากเสร็จแล้วหน้าจอก็จะแสดงผลว่า calibrate เสร็จสิ้นก็ให้ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ อันนี้ก็เป็นวิธี calibrate imu เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ